นาพ่อดาบนอนางไพรสุดาคุ้มทองพร้อมครอบครัว ถวายทำบุญประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ถวายบำรุงวัดบ้านกระบอกหนึ่งพันบาท บำรุงท่าขันหลวงตาอีกหนึ่งพันบาทเด้อ จึงขออนุโมทนาสาธุ โยมพ่อสุภาพดำขำพร้อมครอบครัวอำเภอคำเขื่อนแก้วทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนา พร้อมกับปิยพันธ์เข้าโรงครัว และจำนวนปัจจัยสามร้อยบาท นายอาร์ตนางมายุรนิต บุญมาพิทักษ์ทำบุญบำรุงวัดบ้านกระบอกนี่สาม ร้อยบาทนอชาปนกิจศพ แม่ใหญ่หนูชอบวริวงศ์เจ็ดสิบสี่ปีบ้านสะแงะ เจ้าภาพคือคุณพ่อหนูพันธ์วริวงศ์ผู้เป็นสามีพร้อมลูกหลาน ญาติญาติถวายบูชาธรรมนี่ห้าพันบาท นิพพานะปัจจโยโหตุ แม่ชีพันนีผาอีดีพร้อมญาติญาติทำบุญพระอาบน้ำฝนเจ็ดผืนที่ผ่านมาโน อนุโมทนาสาธุ แม่กนกวันสุตคารพร้อมครอบครัวทำบุญบ้านดงแคนใหญ่นี่เนาะ ทำบุญไปค่าน้ำค่าไฟนี่หนึ่งพันบาท สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาแปดสิบสองโรงเรียนเจริญวิทยา บำรุงบวรพุทธศาสนา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท โยมพัชรชน ศรีลาลัยเนาะพร้อมครอบครัวทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนา ห้าร้อยบาทแม่รัศมี ศิลารักษ์ พร้อมครอบครัวบำรุงพระพุทธศาสนานี่ บ้านอัมพวันนี่เนาะสามร้อยบาท แม่จันหอมลีหลงศรีพร้อมครอบครัวบ้านดงแคนใหญ่ นอยอมแม่มหาแมวนี่ทำบุญวันเข้าพรรษา สองร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ พ่อสุบินแม่หมุนหน่อแก้วถวายบำรุงวัดบ้านกระบอก หนึ่งพันบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ โยมพ่อมน โยมแม่หยุย โยมแสงจันทร์โยม บุญสนองทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตา
ธนะ
หนึ่งพันบาทเด้อ
ธรรมนะบ่
โอ้ยบ่จักนำแล้วผู้เขียนไป ขนาดผู้เขียนยังบ่จักอยู่ นอ อ้าว ทำบุญในวันเข้าพรรษานางวิมาลา ฮันเกอร์ ห้าร้อยบาทนายประเสริฐใน ไกรรัตน์นี่สองร้อยบาทนายดำรงนางนาตยา จันทรพรนี่จากอำเภอเลืออำนาจนอ สี่ร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุนอกจากนั้น อาจารย์ยงยุทธ <coughs> อดีตนอผอ.โรงเรียน <coughs> เทคนิคโคกเลาะนี่นอคุณชาลินีจันทวารา คุณบัวรินสารวัน
ทำบุญเก้าวัดเลยค่ะ
โอ้ทำบุญเก้าวัดสาธุนอ แม่เสถียรเสนสมนอ ทำบุญบัดเก้าวัดนี่แหละนอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อ อนุโมทนาสาธุ อ้าวเพิ่นมาทำบุญถวายเทียน เนื่องในวันเข้าพรรษาพร้อมปัจจัยบำรุงพระศาสนานี่ สองพันบาท นายทศพลนางไพศาลนสอ่อนอุมาสุกุล ร่วมทำบุญทุกอย่างกับหลวงตานี่หนึ่งพันบาท นิพพานะปัจจโยโหตุและนอกจากนั้นนายจตุพล หน่อแก้วทิเคนอ พร้อมครอบครัวในทำบุญประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ห้าร้อยบาท บำรุงท่าขานหลวงตาอีกห้าร้อยบาท อันนี้ลูกหลวงตาคือกันนี่เพิ่นพูนอยู่ไก่นอ <coughs> พร้อมน้ำ น้ำแก้วหมายจะได้นอน้ำแก้วนี่ ห้าสิบลังว่าซั่น นอเอา เพิ่นเขียนเนี่ยใดก็อ่านตามนั้นนอ ต่อไปพระมหาหัสดรสุทัศโนเปรียญธรรมเจ็ดประโยค นอเพิ่นสวดปฏิโมกข์มือหันพอดีพอดีมือว่านมือก่อนนั้น พร้อมแม่ชีแม่พราหมณ์บูชาปาติโมกข์ หนึ่งพันห้าร้อยบาทก็เลยน้อมถวายบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาทั้งหมด นิพพานะปัจจโยโหตุ โยมสุวรรณาแสงไกรรุ่งโรจน์ทิจาโน พร้อมครอบครัวทำบุญถวายสังฆทาน หลวงขั้วหลังนี้คนถวายมาก แสนห้าหมื่นผู้ใดจะได้ทราบ นอถวายสังฆทานเป็นค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในจำนวน สองพัน บาทโอนโอนธนาคารออมสิน หนึ่งสิงหาคมหกหกเวลาสิบสี่นาฬิกาโน จึงขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนั้นทิศหลางโน <coughs> คุณโยมอัจจิมาบ่อสุขพูนอยู่จันทบุรีพุ่น พร้อมครอบครัวโน ลูกชายลูกสะใภ้ของพ่อใหญ่สวัสดิ์แม่วันนี้บ่อสุข ทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษาจำนวน สองพัน บาท โอนธนาคารออมสินหนึ่งสคหกหก เวลา สิบสามนาฬิกา สิบแปดนาทีเนาะ นอกจากนั้นก็แม่อาจารย์อรพินอ่อนจงไกลบ้านไผ่ใหญ่ของเรา โอนปัจจัยทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟ พญากหลานหน่อยคู่มือนี้ นอถวายบำรุง บวรพุทธศาสนาวัดบ้านกระบอกนี้หนึ่งพันบาท โอนธนาคารออมสินหนึ่งสิงหาคมหกหก เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีนอจงโมทนาสาธุ นอกจากนั้นนายธนกร นางเพชร <coughs> วรุณสุดาแสงศิวริศ ร่วมทำบุญวันเข้าพรรษานี่สองร้อยบาทอุทิศให้พ่อจุงหวด แซ่ ชัวนอ นางสมทวินนอสอจุธาเพน นอสอธิดายุพันธ์สุภลักษณ์ และญาติญาติบรรพบุรุษตลอดเจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติเด้ออันนี้จะขออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้น เมื่อวานนอพระอาจารย์บุญเลิศ ทิติยาโนพร้อมญาติโยมคุ้มวัดสว่าง ถวายบำรุงท่าขันหลวงตาล หนึ่งพันบาทเด้อ พร้อมด้วยธูปเทียนเข้าพรรษา แล้วก็ขอแจ้งข่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบเนาะ เอาขออนุโมทนา นายวิชัยนางวิไลวรรณมีแก้ว อันนี้ อาจารย์มหาดีศักดิ์ได้นี่เนาะไม่แม่นน้อง น้องซ้ายบ่ <laughs> เนาะ โอนปัจจัยร่วมทำบุญถวายสักการะเจ็ดวัดแปดวัด เก้าวัดนี่เนาะ จำนวนห้าร้อยบาทโอนเข้าธนาคารออมสิน เด้อ สองสคหกหกเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที คุณพ่อสะอาดคุณแม่อัมพรมีแก้ว นายสุรพลแม่สวัสดิ์ บุญทศ พร้อมครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องอันนิยมพ่อแม่จันมหาดิศักดิ์ ญาติญาตินอ อยู่ป่าติ้วร่วมทำบุญถวายสักการะ เก้าวัดนอ สองพันบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ พระวรวุฒิวรวัฒโนนอดูแลหลวงปู่อ่อนหลวงปู่คุณ หลวงปู่ หลายๆปู่อยู่ข้างนอก คุณแม่บุญหลาย <coughs> ทองสุข พร้อมครอบครัวทำบุญบำรุงท่าขันหลวงตาล ห้าร้อยบาท พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเวรุวันสุตกิจได้นำคณะสงฆ์ วัดสิงห์ทองด้วยวัดเวรุวันด้วยบ้านไผ่ใหญ่ ได้นำคณะสงฆ์มา ให้คณะสงฆ์ทำสามีจิกรรมหลวงตา ถวายบำรุงบวรพุทธศาสนานี่ห้าร้อยบาทเด้อจึงขออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ โน ขออ่านต่อจักหน่อยเด้อ <coughs> คุณพ่อ <coughs> สาวนันท์บ่ แม่นบ่ นามสุวรรณนอ แม่สรันรัตน์นามสุวรรณ พร้อมครอบครัวทำบุญเก้าวัด อุทิศบุญให้ คุณแม่เนย งาม เงานอ อุทิศวิญญาณลูกหลานที่ล่วงลับนี่สามร้อยบาท พ่อทองสางามเงา ทำบุญเก้าวัดอุทิศให้คุณแม่เนยงามเงานี่ หนึ่งร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ และนอกจากนั้นนางทองพันธ์ วิรศักดิ์ <coughs> ทำบุญวันคล้ายวันเกิดสามสิงหาคมนอ บำรุงท่ายขันหลวงตานี่ห้าร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ แม่ชีกมลทิพย์สมานชาติวงเล็บตุ่น ทำบุญเก้าวัดนี่หนึ่งร้อยบาทอุทิศให้พ่อปัญจา ชาเหลาหนอจึงขออนุโมทนา สาธุ แล้วก็ คุณโยมสมหญิงบัวบุตรอดีตสสนอขอถวายเป็นค่าน้ำมันในวันนี้เด้อ สองพันบาทเด้อโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ พระมหาวิรัตวิรัตโนเปรียญธรรมเก้าประโยค ทำบุญถวายสักการะเก้าวัด ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ พระสมุทัยวิสารโทคุณแม่ทองเติมเก่งงามบ้านพลแพงนี่นอ พร้อมลูกๆหลานๆทำบุญเก้าวัดในจำนวน ห้าร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ นอ เอา ฉันแล้วบ่ ยังอยู่ ฮะ ฉันแล้วบ่เออเอาสาธุสาธุ โอ้ <laughs> อานิมนต์นั่งสบายสบายเสียก่อนขนาด <coughs> เอา <coughs> มื่อนี้เนาะหลวงตาประกาศอนุโมทนา มหาพงษ์พันธ์กับอนุโมทนาบุญ <coughs> เอาที่ได้ไปถวายสักการะ พระรัตนตรัยและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปทำบุญร่วมกับวัดเฮากับเก่าวัดพอดี เด้อ แล้วแล้วนี่ก็เข้าในโบสถ์คือมหาพงพันธ์วานเนี่ยพอทั้งนอกมันเปียก เข้าในโบสถ์แล้วก็ถวายสักการะไหว้พระจักน้อย สวดมนต์จักน้อยแล้วจึงค่อยขึ้นรถ ความจริงคันฝนฟ้าฝนบ่ตกนี่ไปทับไปถ่ายรูปร่วมกันอยู่ หน้าวัดเฮาอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ อ้อมกันอยู่หันคือสิงามหลายอยู่หลวงตาว่าสร้างใหญ่ เนาะแต่ว่าเบิ่งแล้ว มันเปียกน้ำ <coughs> กาวก็จะไปถวายสักการะพระศรีเจริญ ออกจากวัดพระศรีเจริญถวาย สักการะ หลวงพ่อพระผู้ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ <coughs> แล้วก็มาโคกเลาะออกจากโคกเลาะก็ไปเลืออำนาจ ผู้ใดที่ไป <coughs> เบิ่งถ้ำเพิ่นเด้อ เนาะท่านสมหญิงเนาะ สถาปนิกได้หันก็ดี นึกแล้วก็ให้สร้างเฮ็ด เฮ็ดเองก็ปานนั้นพระเณรเฮ็ดเองก็ปานนี้ แรกๆเฮ็ดถ้ำพญานาค <coughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้เหลือถ้ำพระบัดนี้ ก็เลยเฮ็ดถ้ำพระพร้อม แล้วเบิดสุอย่าง บารมีพระเจ้าใหญ่ลือไส้ เฮาก็สิไปฉันเพลอยู่หั่นกินข้าวอยู่หั่น หลังจากนั้นแล้วก็ไปวัดพระเหลาเทพนิมิตรบัดนี้ หลวงพ่อพระครูพินิจพนารักษ์ เนาะ พระเหลาเทพนิมิตรเนี่ยเป็นพระที่งดงาม สมเบิดว่าพระเหลาเด้ บ่แม่นธรรมดา ออกจากพระเหลาแล้วมหาพงษ์พันธ์ว่า แวะไปกราบ พระธาตุพนมจำลอง วัดดอนขวัญ ใกล้ๆกันนั่น บ่ห่างกันเพราะกิโลดอก เนาะ อย่างน้อล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดบุญเก้าวัดครับผม
เฮ็ดบุญเก้าวัดวัฒนา สาธุน้ำสการอารันกับพี่น้องเด้อ สาธุ เนพานะปัจจโยโหตุ เป็นเหตุพิเศษได้ <laughs> เนาะ ไปกราบ พระธาตุพนมจันร่องวัดดอนขวัญแล้วก็ มาวัดเวรุวัน บ้านไผ่ใหญ่ หลวงพ่อพระครูเวรุวันสุตกิจ ซึ่งเคย สอบอารมณ์กรรมฐานหลวงตา ตั้งแต่เข้าไปอยู่วัดผิดใหม่ๆออกจากหันกะเข้ากับไปพูน วัดหนองย่อพระครูอนุกูลวิหารกิจ จากวัดหนองย่อแล้วก็มาบ่อชะเนงบัดบัดสุดท้าย มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปีชายานมุนี เป็นวัดที่เก่าพอดีพอดีเพราะฉะนั้นเด้อ ผู้ใด มีโอกาสไปนำก็ไป คันไปนำก็ดี
ทำบุญเข้าวัดนะครับผม
ฮะ ทำบุญเก้าวัดบ่
ครับผม
อหย่างก็ลืมชื่อ
บรรจงสารสมัครครับ
ฮะ
คือบรรจงสารสมัครครับ
เอ อย่อมพอบรรจงสารสมัครบ้านเรา ขวาวเนาะ เริ่ม เพิ่นร่วมบุญไป ทำบุญเก้าวัดอีกหนึ่งร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ ไม่ไหวมานำหลังตัวนี่ เออ เอา ทำบุญเก้าวัดพอแจ้งน้ำเบิดพี่เบิดน้อง สี่ร้อยบาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาสรุปซะ โอ้พยังฉันอยู่แสดงว่าแสบหลายอยู่ เนาะ เออเอา คณะบ้านน้อยนาเวินเนาะ ร่วมทำบุญเก้าวัดนี่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อ โมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ส่วนคณะสงฆ์ ภูดินนี่พร้อมญาติโยมบ้านโพนเมืองน้อยน้อยนาเวินนี่เนาะ บ้านโพนเมืองน้อยนี่สองพัน สองร้อยบาท รวมเป็นสี่พันสามร้อยห้าสิบบาทเด้อโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ต้นบุญบำรุงพระพุทธศาสนา แม่สมหญิงบัวบุตรนี่บวกญาติโยม ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอา ให้เพิ่นอิ่มจักหน่อยซะก่อนเนาะ หลวงตากติสรุปไม่ฟังสันสัน เด้อ ผู้เมื่อยหลวงตา อ่านพุทธพจน์ให้ฟัง โอกาสที่ได้ฟังพุทธพจน์นั้นหายากยาก หน่อยๆก็เป็นบุญ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ฟังพุทธพจน์สั้นๆแล้วก็กรวดน้ำรับพรเด้อ ทักขังคหะปะตังสาธุ สังวิพัฒ ชันจะโภชนัง อาหาโส อัต ถลาเพสุ อัฏฐะ อัฏฐ พยาปติ อัปพยโก ซึ่งแปล เป็นภาษาไทยเราว่า ผู้ครองเรือน ก็คือญาติโยม ขยัน หมั่นเพียร ไม่เกียจคร้าน เป็นความดีข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัส ข้อสอง มีโภคทรัพย์ มีโภคทรัพย์แล้ว ไม่ตนี แบ่งปัน ดีข้อที่สอง ถึงที่ได้สมหมาย ความหมายก็คือได้สมปรารถนาแล้ว ไม่เหลืองลอย ดีข้อที่สาม ถึงคราวสูญเสียประโยชน์ ไม่หมดกำลังใจดีครบสี่ เมื่อวานนี่หลวงตาเว้า ไม่ดีสี่ประการ วันนี้ นำพุทธพจน์มาอ่านให้ฟัง ดีสี่ข้อ ย้ำอีกผู้ครองเรือนขยัน ดีข้อที่หนึ่ง มีโภคทรัพย์แล้วแบ่งปันผู้อื่นดีข้อที่สอง ถึงที่ได้ผลสมหมายปรารถนาแล้ว ไม่เหลิงลอยดีข้อสาม ถึงความสูญเสียประโยชน์ ไม่หมดกำลังใจดีครบสี่ เหมือนท่านสสสมหญิงนอ ถึงว่าบ่ได้เป็นผู้แทนแต่ว่าทำงานคือเก่าเงิดบ่ ไปทางใดก็พอคือเก่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าดีข้อที่สี่เด้อ ถึงแม้ว่าไม่ได้สมปรารถนาแต่ไม่หมดกำลังใจ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าดีอีหลี จะว่าไปทางใดก็พอไปทางใดก็เห็นคือเก่าอยู่ น้องมื้อนี้มาทำบุญข่ายวันเกิดเพราะฉะนั้นหลวงตาไม่หยังละ โอ้
ทำบุญเก้าวัดครับ
ฮะ
ทำบุญเก้าวัดครับ สองร้อยครับ
จักบาท
สองร้อยครับ
โอ้เคยมีเงินหนอสองร้อยสุทัศน์
ครับ
เออสุทัศน์เนาะหอมแสงแมนบ่
คือครับ
เออ <coughs> ทำบุญเก่าวัดเด้อสองร้อยบาทอ้าวอนุโมทนาสาธุพร้อมกันดังๆเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอความสุขความสงบความร่มเย็น ความเจริญรุ่งเรืองในธรรม รู้แจ้งแทงตลอดในธรรม และโชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข เจริญเจริญในหน้าที่การงานเป็นต้น จงบังเกิดมีแก่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วหมู่บ้านของเราทั่วตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเรา ทั่วประเทศไทยและตลอดทั่วโลกมีท่านสมหญิงเป็นต้น จงสุขสมหวังโดยประการทุกๆประการ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ กรวดน้ำรับพรเด้อ